สวัสดีครับ ฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ ยูสิบเจ็ด สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้าย ซาอุดีอาระเบีย วันที่ ห้าถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม รอบแบ่งกลุ่ม กรุ๊ป A เวลาเตะอาจเปลี่ยนแปลงได้ ทางช่องจะอัปเดตให้ทราบหากมีการเปลี่ยนแปลง นัดที่ หนึ่ง คืนวันอังคารที่ ห้า พฤษภาคมเที่ยงคืน ซาอุดีอาระเบียพบเมียนมา เที่ยงคืนครึ่ง ทาจิกิสถานพบทีมชาติไทย นัดที่ สอง คืนวันเสาร์ที่ เก้า พฤษภาคมเที่ยงคืน ทีมชาติไทยพบซาอุดีอาระเบีย เที่ยงคืนครึ่ง เมียนมาพบทาจิกิสถาน นัดที่ สาม คืนวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคมเที่ยงคืน ซาอุดีอาระเบียพบทาจิกิสถาน ทีมชาติไทยพบเมียนมากรุ๊ป B นัดที่ หนึ่ง คืนวันอังคารที่ ห้า พฤษภาคม ห้าทุ่มตรง ญี่ปุ่นพบกาตาร์ ห้าทุ่มครึ่ง อินโดนีเซียพบทีมชาติจีน นัดที่ สอง คืนวันเสาร์ที่ เก้า พฤษภาคม ห้าทุ่มตรง ทีมชาติจีนพบญี่ปุ่น ห้าทุ่มครึ่ง กาตาร์พบอินโดนีเซีย นัดที่ สาม คืนวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม ห้าทุ่มตรง ญี่ปุ่นพบอินโดนีเซีย ทีมชาติจีนพบกาตาร์ กรุ๊ป สี่ นัดที่ หนึ่ง คืนวันพุธที่ หก พฤษภาคมเที่ยงคืน เยเมนพบเวียดนาม เที่ยงคืนครึ่ง เกาหลีใต้พบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นัดที่ สอง คืนวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม ห้าทุ่มตรง เวียดนามพบเกาหลีใต้ ห้าทุ่มครึ่ง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบเยเมน นัดที่ สาม คืนวันพุธที่ สิบสาม พฤษภาคมเที่ยงคืน เกาหลีใต้พบเยเมน เวียดนามพบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กรุ๊ป ดี นัดที่ หนึ่ง คืนวันพุธที่ หก พฤษภาคม ห้าทุ่มตรง ออสเตรเลียพบอินเดีย ห้าทุ่มครึ่ง อุซเบกิสถานพบเกาหลีเหนือ นัดที่ สอง คืนวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมเที่ยงคืน อินเดียพบอุซเบกิสถาน เที่ยงคืนครึ่ง เกาหลีเหนือพบออสเตรเลีย นัดที่ สาม คืนวันพุธที่ สิบสาม พฤษภาคม ห้าทุ่มตรง อุซเบกิสถานพบออสเตรเลีย อินเดียพบเกาหลีเหนือ ทัวร์นาเมนต์นี้หา สี่ ทีม เพื่อแข่งขันในฟุตบอลโลก ยูสิบเจ็ด สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศกาตาร์ เดือนพฤศจิกายน ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ